การพัฒนาสังคมเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งคุณภาพนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย รวมถึงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ โดยเฉพาะการร่วมเป็นอาสาสมัครจากชุมชน ท้องถิ่นต่างๆ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โครงการเครือข่ายอาสาสมัครจังหวัดกระบี่สู่ความเป็นหนึ่ง รวมพลังร่วมรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและปัญหายาเสพติด To be number one เกิดขึ้นได้ด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมขององค์กรสวัสดิการสังคม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รูปแบบการจัดโครงการจัดเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อเพิ่มศักยภาพและสร้างเครือข่ายอาสาสมัครจากทุกภาคส่วนในการเป็นแกนนำด้านการรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาสังคม โดยเฉพาะปัญหายาเสพติด เพื่อลดปัญหาสังคมและปัญหายาเสพติดในกลุ่มเสี่ยง เพื่อสร้างเครือข่ายภาครัฐและภาคประชาชน ให้เป็นพลังในการรณรงค์และขับเคลื่อนให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาสังคมและปัญหายาเสพติด โดยมีกลุ่มเป้าหมายคืออาสาสมัครจากทุกภาคส่วนในทุกอำเภอของจังหวัดกระบี่ รวม สองร้อยสี่สิบ คน การจัดการอบรมจัดเป็นสี่รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดกระบี่ แผนการดำเนินงานเพื่อจัดกิจกรรมในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม เป็นช่วงการประสานงาน เชิญวิทยากรจากหลายหน่วยงาน และเปิดรับอาสาสมัครในแต่ละอำเภอ โดยผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มเปิดการอบรม ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่สองพฤศจิกายน เป็นอาสาสมัครจากอำเภอเมืองและอำเภอเหนือคลอง ครั้งที่สอง วันที่สิบพฤศจิกายน อาสาสมัครจากอำเภอเกาะลันตาและอำเภอเขาพนม ครั้งที่สาม วันที่สิบห้าพฤศจิกายน อาสาสมัครจากอำเภออ่าวลึกและอำเภอปลายพญา และครั้งที่สี่ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน อาสาสมัครจากอำเภอลำทับและอำเภอคลองท่อม การอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ ข้อเท็จจริงด้านปัญหายาเสพติด ได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกทางด้านความคิด และความสนุกสนานตลอดวันการจัดอบรม โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลาย ภายใต้หัวข้อ พลังอาสาสมัครเปลี่ยนประเทศไทย ให้คนไทยห่างไกลจากยาเสพติด วิทยากรโดย คุณธิติชยาบุญโสม จากสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์ Unity Radio ที่มาของปัญหา การป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดกระบี่ วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ โดยร้อยตำรวจตรีบุญเอื้อเจริญพาณิชย์ รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม และดาบตำรวจศักดาพร้อมมูล ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปราม ข้อคิดและประสบการณ์จากผู้ทำหน้าที่บำบัดผู้ติดยาเสพติด และกรณีตัวอย่างผู้ติดยาและสามารถเลิกได้ วิทยากรโดย คุณสุชาดาแต่บรรพกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานจิตเวช โรงพยาบาลกระบี่ ผลพวงจากการยุ่งเกี่ยวยาเสพติดสู่การคุมประพฤติ วิทยากรโดย คุณธงชัยอนงค์ พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ และอาสาสมัครได้ร่วมกันถอดบทเรียน หาข้อสรุปร่วมกัน ในการใช้พลังอาสาสมัคร เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาสังคม และปัญหายาเสพติดในการแบ่งกลุ่ม และมีการนำเสนอภายใต้กรอบคำถามที่ว่า หากคุณรู้ว่าคนในชุมชนของคุณมีคนติดยาหรือค้ายาเสพติด คุณในฐานะอาสาสมัครจะทำอย่างไร คุณคิดว่าใครสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ ให้บอกเหตุผล วิธีที่สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดในสังคมได้ คุณคิดว่าคืออะไร อย่างไร และยาเสพติดเป็นภัยต่อเยาวชนคนไทย และประเทศชาติอย่างไร กลุ่มอาสาสมัครได้ระดมความคิด และนำเสนอความคิดเห็นได้อย่างน่าสนใจ เป็นแนวทางและสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด นอกจากนี้ อาสาสมัครยังได้ร่วมคิดและแสดงถึงความตั้งใจในการขยายเครือข่าย ผ่านกิจกรรมเขียนแผนผังสายใยสายใจ เครือข่ายอาสาสมัคร พลังสีขาว เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และร่วมประเมินความพึงพอใจ และแสดงความคิดเห็นผ่านแบบประเมินผล การอบรมในครั้งนี้ได้จบสิ้นลงแล้ว หากแต่ภารกิจในการทำงานเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมยังคงมีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ภาคประชาชน ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเยาวชน ซึ่งทุกคนคือพลังสำคัญในการรวมพลังกันเพื่อแก้ไขป้องกันปัญหาสังคม โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดให้จางหายไปจากสังคมไทย สำนักงานแรงงานจังหวัดกระบี่ ขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมขององค์กรสวัสดิการสังคม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และทุกภาคส่วน ทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้การดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ เครือข่ายอาสาสมัครจังหวัดกระบี่ สู่ความเป็นหนึ่ง รวมพลังร่วมรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาสังคม และปัญหายาเสพติด To be number one ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่จะต่อยอดยังประโยชน์ต่อชุมชน ต่อส่วนรวมต่อไปในอนาคต
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวประภาพรเพชรดำนะคะเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนคลองพูนเสลวันนี้ที่ได้มาอบรมนะคะเราก็ได้รู้ในเรื่องของยาเสพติดนะที่นอกจากตัวของดิฉันที่เคยได้รู้มาเบื้องต้นแล้วก็ยังไม่ได้รับความรู้ในเรื่องของเราจะทำยังไงกับคนที่ติดสารเสพติดนะคะแล้ว ยังไงมันคือความรุนแรงระดับไหนนะคะวันนี้ก็ได้เข้าใจแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเรายังได้พาน้องๆมาเรียนรู้นะคะเพราะว่าบางครั้งถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยได้ความรู้แค่นิดเดียวแต่วันนี้เปิดเออเขาเปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เหมือนกันก็ตอนนี้เยาวชนเองก็ได้มาเรียนรู้นะคะ สำหรับในฐานะของการเป็นเยาวชนเนี่ยจะทำยังไงเพื่อกับสังคมนะคะจะรณรงค์ยังไงนะคะตอนนี้ของกลุ่มของมินาเองเนี่ยกลุ่มของดิฉันเองจัดกลุ่มก็เรียกว่ากลุ่ม ดนตรีบำบัดนะคะที่จะเอาน้องๆที่ติดน้ำท่อมเนี่ยมาบำบัดนะคะแล้วก็พยายามที่จะใช้ดนตรีเป็นตัวบำบัดเอาน้องๆที่ไม่ติดสารเสพติดนะคะ ในเรื่องของการรุนแรงไม่ว่าจะเป็นยาม้าหรือว่ายาบ้าต่างๆเนี่ย เมื่อก่อนนะคะก่อนที่น่าน่าจะนอกนอกจากก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาน้องๆเขาสูบบุหรี่วันนึงเกือบ เป็นมุเป็นซองนะคะแต่ตอนนี้น้องๆได้ลดปริมาณการสูบมาวันละไม่เกินสามม้วนนะคะก็เป็นการเปลี่ยนต่อไปดิฉันเชื่อว่าน้องๆถ้าอยากที่จะทำอะไรถ้าผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วมีกฎบังคับดิฉันคิดว่าต่อไปน่าจะทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็ดิฉันเองจะช่วยกันรณรงค์ให้ความรู้บางครั้งเขารู้ผิดนะคะแล้วก็น้องๆที่ยังไม่เข้าไปในเรื่องของสารเสพติดจะพยายามที่จะดึงน้องๆมามีส่วนร่วมต่อไปและก็จะพัฒนาให้น้องๆได้รู้จักคำว่าสารเสพติดมันเป็นอย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภัตราศรีมณีนะคะ เป็นสมาชิกอบย จังหวัดกระบี่ค่ะ เป็นของศูนย์ตำบลคลองพลค่ะ อยากฝากถึงผู้ใหญ่ก็คือ การที่เด็กติดสารเสพติดก็คือควรจะให้คำแนะนำให้เด็กนั้นไปเข้าสถานพินิจหรือว่าสถานบำบัดให้หาย แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ทำงาน หรือว่าถ้าเกิดเขาไปสมัครงานก็อย่ารังเกียจอะไรของเขานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านวิทยากรและสมาชิก จิตอาสายาเสพติดทุกท่านนะคะดิฉันในฐานะที่เป็น เครือข่ายของอาสาสมัครยาเสพติดดิฉันว่าการที่ว่ายาเสพติดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากครอบครัวนะคะการที่ว่าครอบครัวของเราเนี่ย มีจิตใจที่รักพ่อแม่ให้ความสนับสนุนดูแลลูกโอบ โอบกอดลูกให้ความเชื่อมั่นในตัวของลูกไม่จับผิดลูกเนี่ยการดำเนินการของลูกที่จะห่างจากครอบครัวไปติดยาเสพติดนี่มันมีน้อยมากนะคะจิตหลักๆที่ดิฉันเคยสัมผัสมานะคะเพราะว่าการที่ว่าครอบครัวคนเราเนี่ยจะมองลูกในด้านติดลบจับผิดมากมายเลยค่ะดิฉันเคยประสบกับตัวเอง ดิฉันถึงบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ในในองค์กรเครือข่ายเนี่ยเริ่มจากเครือข่ายที่บ้าน และครอบครัวเล็กๆให้ความรักให้ความเชื่อถือให้ ความไว้วางใจกับลูกให้ปลื้มใจมากเลยค่ะเพราะว่าในฐานะที่ ท่านนายตำรวจวิทยากรและมีแพทย์จิตอาสาจิตเวชเนี่ยมาร่วมด้วยเนี่ยคนเรานะคะถ้าบำบัดจิตจิตใจของลูกหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนนักเรียนทั้งหลายที่ลูกเราไปดำเนินการคบเพื่อนเนี่ยเราจะรู้เลยค่ะถ้าจิตใจของลูกมีความรักมีความอ่อนโยนเนี่ยจะห่างไกลยาเสพติดดิฉันจึงบอกว่าความรักความดูแลและเอาใจใส่ทั้งนั้นค่ะที่ทำให้ไม่ยาเสพติดมาคุ้มครอง มาอยู่ในเครือข่ายของลูกได้ค่ะ